มองหามองหกนานเดี๋ยวผมจะซื้อผมจะซื้ออยู่ผมซื้อตายเพื่อ
ป้าแซมเว้าอยู่
รู้สึกคือ
โอ้ย
มองไงเนาะ
มองหกเอามองเจ็ดพอดี
บอกง่าย
โอ้ยมองอะไรเพิ่นเอาแหละ
มัน
ๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานี่นะ
ที่แม่มองแต่ปลาขาวหน่อยนั่นนะ
มาเอาปลานี่นะอันนี้ อันน่ะ
เจ็ดอะไรกันตา
นี่ข้างหลัง
นะนะ
ลงมอง
ตาไง
อันนี้น้องสาก็ได้นี่นะน้องอันนี้แหล้วนี่เอาขึ้นเมื่อกี้นี่
โอ้ยเมื่อกี้ตอนนั้นถ้าลืมทายเอา
หอดบ่ทายตอนเขาเจ้าเอา
ตอนเอาขึ้น
เอาขึ้นมาแต่น้ำนะ
นั่นแหละเขาก็ยังบอกโยขึ้นคือบ่ท้ายบ่ท้าย
เออ เออมาแต่ทายผู้เจ้า
ตรงอ่างเขาโลด
ฮะเดี๋ยวมึงดูนี่น่ะ
อ้างเพิ่น
น่ะ
ก็สิอ้างเพิ่น้
โอ ยได้หลายขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าของเขาเจ้าก็บ่ได้มาดอก
คุยเป็นคุยนะอย่าเยอะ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 ปลาเยอะแล้ว
บนว่าปลาเยอะแยะกันเลยมามาขี้ลักกันนี่แหล้วนี่ มันนี่ก็เบิ่งดูนี่นี่
ถ้าพ่อยาย ยายดวงเล่าอยากให้สองหมื่นผุนเด้อเราว่าเราจะ
จะดวงว่า
โอ้ย
ซื้อนั่น
บ่หาบ่เฮ้ยเขาสินั่นจะได้เพิ่นว่าน้องเพิ่นน่ะ
กลุ่มอยู่เด้น่ะ
สิบกุ้มจะไหนกิโลหนึ่งหาสิบบาทหาสิบหก
น้องหัวหน้าเพิ่นน่ะ
โอ้ย
สิบ
สิถามเราอยู่ตัวเองว่ะ
คนที่ขายอยู่บ่สองหมื่น
คนเราแล้วโอ้ยผมมี
บ่ขายเขาให้สามหมื่นหรือยังบ่ขาย
ผมมีแม่ขายผม
บ่ขายสามหมื่นเขาให้นะว่าหันแล้ว
สิขายอยู่
ขนาดเท่าเว่าตอนนั้นแต่เนาะ
อืม
ตอนเท่าตึกสะดุ้งนะ โอ้ยพี่น้องไอ้ปลาสดๆขาวๆจั่วๆจั่วๆมันปลาน่ะแต่คือมันปลาเพาะโอ้
อุ้ยปลาโอ้มันตัวใหญ่ซื้อ ตะเพียนแหละตะเพียน
ตัว
มัน
ปลา
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตะเพียนปลาตะเพียน
แห้งเนาะตัวนี้ตัวใหญ่หลายนี่
ตัวใหญ่กว่าหมูอืม
ใหญ่กว่าหมูเลยนางเอ้ยเจ้าที่เจ้าทานเป็นไหมานะ
ปลาอยู่ดอกตัวใหญ่เนี่ยตรงมองใหญ่กว่านี้อยู่ตัวใหญ่เด้อ
มองแปดมองเจ็ด
ลงมองประมาณ
มองแปด
เดี๋ยวว่าได้ปลาหมึกแล้ว
สิบนาที
มันต่ำอยู่ได้ปลามือก็ดีขึ้น
สิบนาที
โลด
ตามหมดแล้วมัน
หลายปลาเพิ่นปล่อยไว้สองสามหมื่นพุ่นแหละมาพวกขามาตึกสะดุ้งหันดิบ่ได้ได้ปลาเจ็ดโตปลาขาวมนเจ็ดโตเออปลาคาปลาตะเพียนตัวน้อยสองสองนิ้วเจ็ดโตนะ
มีปลาตะเพียน
โอ้ยมันบ่ได้กินแล้วเอาไป
อย่าเลยฮะแบดเบิดเลย
ตะเพียน
เอามองมาลงกับเด็กการเลยเลย
นั้นพักอะไรเนาะ
อ่าสาธุ
พักกันเหยียบนั้นพักอะไร
ยาบ่บดีเยอะพอเวียนอยู่
เดี๋ยวสิเหยียบนั้นพักอะไร
สาธุอ่าโอเคโอเคโอ้ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาน
พาพา
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ปลาแดดเดียวไว้โอ้